สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ ดวงของคุณวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้มีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ เรื่องการงานค่ะ The Star บ่งบอกถึงความหวังครั้งใหม่นะคะ วันนี้จะมีความสุขในเรื่องของการงานค่ะ สามารถปรับ balance ได้นะคะ มีทัศนคติที่ดี ใครรอคอยงานนะคะ ก็มีโอกาสได้ข่าวดีได้ค่ะ ในส่วนของการเงินนะคะ Four Pentacles ขึ้นมานะคะ เงินมีนะ แต่บางทีก็อาจจะใช้จ่ายไม่ค่อยกล้าใช้สักเท่าไหร่นะคะ มีโอกาสในการอดออมนะคะ มีโอกาสที่ประหยัดมากขึ้นนะคะ ในส่วนของความรักค่ะ Seven of Swords ขึ้นมาเนี่ย คนโสดต้องระวังคนมีคู่เข้ามาเตาะเรานะ หรือว่ามีใครพยายามที่จะแบบว่ามาจีบเราแต่ว่าเป็นคนที่ไม่โสดจริงนะคะ ในส่วนของคนมีคู่เนี่ย Seven of Swords บ่งบอกถึง การมีชู้มีกิ๊กนะคะ หรือบางคนอาจจะพยายามเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ฉะนั้นดูแลความรักของคุณให้ดีด้วยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ เรื่องของการงานค่ะ Four of Wands ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าการงานประสบความสำเร็จดีค่ะ มีโอกาสที่จะมีความเป็นหลักเป็นฐานนะคะ มากขึ้นประสบความสำเร็จได้ค่ะ ในเรื่องของการเงินค่ะ Judgment ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไพ่แห่งการที่แบบ evaluate นะคะ ในมุมนี้เนี่ยตามมาว่าการเงินของคุณจะเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ ถ้าคุณทำดีมาก่อนหน้านี้ค่ะ ผลที่ดีจะก่อให้เกิดเรื่องดีๆเกิดขึ้น แต่ว่าถ้าก่อนหน้านี้นะคะ เละเทะเรื่องการเงินอันนี้ก็จะเกิดผลอยู่เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นยื่นอยู่กับการกระทำของเราค่ะสำหรับเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมีการประเมินเรื่องของการเงินวางแผนการเงินมากขึ้นก็ได้ค่ะ ในส่วนของความรักค่ะ Queen of Swords ขึ้นมาคนโสดคุณมีโอกาสเจอกับคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าค่ะ ก็อาจจะเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ ในส่วนของคนที่มีคู่ค่ะ Queen of Swords ขึ้นมาเนี่ยต้องระวังอาการเหวี่ยงวีนนะคะ อาการที่เราอะค่ะมึนตึงใส่คู่นิดนึงนะคะ จริงๆเป็นไพ่ที่ดีนะ แต่พอจริงเราถ้ามีความฉลาดมากเกินไปแล้วคอยไปต้องจับผิดเขาหรือว่าใช้ถ้อยคำอันรุนแรงอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ ต้องใช้สติปัญญาไปในทางที่ดีค่ะ ความรักอยู่ใน control ของคุณค่ะ ในเรื่องของคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ค่ะ เรื่องของการงานนะคะ The Sun ขึ้นมาเลยค่ะ มีโดดเด่นมีชื่อเสียงนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จปังมากนะคะสำหรับวันนี้ เรื่องการเงินค่ะ ตัวของ Six of Wands บ่งบอกว่าการเงินก็สำเร็จเช่นกันนะคะ มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จค่ะ แต่มันมาจากความพยายามความตั้งใจของคุณมา ตั้งนานแล้วเนาะ มันไม่ได้บอกว่ามาจากบุญหล่นทับนะ ฉะนั้นตันมองว่ามีโอกาสที่จะงานดีเงินเด่นนะคะ ส่วนของความรัก Three of Cups Happy มากค่ะนะคะ คนโสดมีโอกาสเจอคนธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ ในส่วนของคนมีคู่ค่ะ Three of Cups ขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีเวลาที่สังสรรค์กันนะคะ หรือว่าไปปาร์ตี้กับเพื่อนรวมกลุ่มกันก็ได้ค่ะสำหรับคนที่มีคู่ค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดติดตามกันด้วยนะใน TikTok ขอหัวใจด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ